สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับรายการ KB TV แล้วนะครับ วันนี้ก็จะมาเล่นเกม graalonline classic นะครับ ก็ เป็นยังไงกันบ้างครับ ก็ ตอนนี้ก็ ฝนหยุดแล้วนะครับ นี่ ฝนหยุดแล้วนะครับ แล้วก็มีร้านอัปเดต มาใหม่นะครับ คือร้านนี้นะครับ มีร้านตรงนี้นะครับ ร้านตรง Onet General Store นะครับเขาอัปเดตมาใหม่นะครับ ตรงนี้นะครับ ผมให้ดูแผนที่นะครับ แผนที่ นี่นะครับ ตรงหัวผมกระพริบอยู่ตรงนี้นะครับ Onet General Store นะครับ Onet General ตรงนี้นะครับ ตรงเพชรสีเหลืองๆเนี่ยครับ ร้านตรงนี้เลย โอเค เดี๋ยวเราไปชมภายในร้านกันเลยนะครับ ว่าจะมีอะไรบ้างนะครับ อัปเดตเข้ามาครั้งนี้นะครับ โอ้โห <laughs> เป็นร้าน ออกธีมทะเลนะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ อุ้ย มีของให้ซื้อเยอะแยะเลย นี่นะครับ อันนี้ก็ shark fin นะครับ อันนี้น่าจะเป็นครีบฉลามนะครับ ใช้บอลลูนซื้อนะครับ บอลลูนก็คือไอ้ นี่นะครับ ที่มันตกมาจากเนี่ยนะไอ้ water balloon เนี่ย คืออันนี้นะครับ ไอ้ที่มันมีเลข2อยู่ตรงขวามือนะครับ เขาใช้บอลลูนซื้อนะครับ ไอ้บอลลูนคืออันนี้นะครับ water balloon เห็นไหมไอ้ตรงเนี้ย ใช้บอลลูนเพื่อแลกซื้อนะครับ25กะรัตนะครับ เอ้ย25บอลลูนนะครับ โอเค เดี๋ยว เปลี่ยนเป็นอันนี้กัน ผมเพิ่งเก็บมาได้2อันเอง นี่ก็เปลี่ยนเป็น สัตว์ขี่กัน โอเค นี่นะครับ shark fin ในนี้ก็เหมือนกันนะครับ แต่สีต่างกันนะครับ ครีบฉลามนะครับ25 water balloon นะครับ เอาไว้แลกได้ อันนี้ก็ซื้อได้นะครับ 6,000กะรัตเป็น Nautical Table นะครับ เป็นโต๊ะนะครับ โอเค ส่วนนี้นะครับก็เป็น Natural Bed นะครับ เป็นเรือนะครับ เรือที่นอน เตียงนอนเป็นรูปเรือนะครับ 2,500 กะรัตนะครับ ใครอยากซื้อก็ซื้อได้เลย ต่อมาเป็นอันนี้นะครับ Shark Shovel เฮ้ย ที่ขุดนะครับ อันนี้ ที่ขุด100 water balloon นะครับ อันนี้ ส่วนนี้ Shark Paw <laughs> เราซื้อมันก็จะเป็นอย่างนี้นะ เวลาซื้อนะครับ เวลากดใช้อะ มันก็จะ เราก็จะเต้นอย่างนี้นะครับ เหมือนแบบถุงมือของเล่นนะครับ อันนี้ 250 water นะครับ ใครอยากแลกก็มาแลกได้เลยนะครับ ถ้าใครเก็บสมมติเก็บได้ครบแล้ว มัน เฮ้ย อันนี้ Shark Tail นี่ shark ใส่ตูด 400 water balloon นะครับ อันนี้ก็เป็นหางนะครับ หางฉลามนะครับ อันนี้มาตีมชายหาดนิดนึงนะครับ คุยกับคุณลุง เฮ้ย ฉลามนี่ไง ฉลามตัวเล็ก ฉลามเห็นไหมครับ ฉลาม เดี๋ยวผมรีวิวให้ร้านให้เขาก่อน นี่ก็ sand อะไรเนี่ย castle bomb นะครับ อ๋อ sand castle ball sand castle bomb นะครับ อันนี้เป็นระเบิดนะครับ ระเบิดทรายนะครับ ปราสาททราย 225 water balloon ครับ เอ้ยไม่200ดิ 125 water balloon นะครับ อันนี้ ใครอยากแลกก็มาแลกได้เลยนะครับ ต้องเก็บ water balloon ให้ได้25 125นะเมื่อกี้ banner shark 150 water balloon นะครับ อันนี้เป็นธง โห โคตรเท่ ลายโคตรเท่ เป็นธงนะครับ น่าสนใจอยู่ Light Shower Hula เป็นฮูลาฮูปนะครับ ใครซื้อไปมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เวลากดใช้นะครับ ดูตัวละครผมดิ <laughs> หมุนฮูลาฮูปนะครับ 50 water balloon นะครับ อันนี้ ใครจะมาก็รีบมานะครับ ก่อนจะหมดก่อนนะครับ คุณลุงเจ้าของร้าน ใส่หมวกฉลามนะครับ แกนี่ก็ อันนี้นะครับ Shark Fin นะครับ 80 water balloon นะครับ อันนี้ นี่เหมือนจะเป็น ผ้าคลุมนะครับ เป็นเหมือนผ้าคลุมนะครับ 80 water balloon นะครับ อันนี้ ส่วนอันนี้ก็เป็นเหมือนหมวกฉลามนะครับ เฮ้ย ฉลามงับหัวเลยนี่ Shark Beanie นะครับ เป็นหมวกนะครับ นี่ ใครอยากซื้อก็เลือกซื้อได้เลยนะครับ 100 water balloon นะครับ อันนี้ นี่ Shark Diver Helmet นะครับ อ๋อ อันนี้ก็เป็นหมวกเหมือนกันนะครับ อันนี้แต่อันนี้คลุมหัวทั้งหัวเลยนะครับ <laughs> เรา water นะครับ อันนี้เรา water balloon นะครับ ใครอยากซื้อก็มาซื้อได้เลยนะครับ นี่นะครับ โซนนี้นะครับ ต่อไปฝั่งนี้บ้าง ฝั่งทางนี้นะครับ Shark Buddy Banana นะครับ อันนี้เป็นอะไร อ๋อ เป็นเหมือนผ้าคลุมข้างหน้า แล้วก็มีกระเป๋าฉลามอยู่ข้างหลังนะครับ นี่ 80 water balloon นะครับ ถ้าใครเก็บได้แล้ว มีหลายสีนะวันนี้ นี่สีแดงนะครับ นี่สีน้ำเงินนะครับ มี 3 สีนะครับ ราคาเท่ากันหมดเลยนะครับ ทุกสีเลย 80 water balloon นะครับ ใครเก็บครบแล้วก็มาแลกซื้อกันได้เลยนะครับ Shark อันเนี้ย Shark Floaty Shark Floaty อันนี้เป็นห่วงยางนะครับ ห่วงยางหรือเปล่า เออ ใช่ใช่ห่วงยาง อันนี้ 80 water balloon นะครับ ใครอยากซื้อก็มาซื้อได้เลยนะครับ ส่วนอันนี้ Shark Cap นะครับ อันนี้เป็นหมวกแก๊ป หมวกแก๊ปนะครับ หมวกแก๊ปนะครับ หมวกแก๊ป เป็นหมวกนะครับ 100 water balloon นะครับ อันนี้ อุ้ย มีหลายสีนะครับ นี่สีอะไร สีเขียวหรือสีอะไรวะ นี่น่าจะสีออกดำๆเขียวแก่นะครับ ส่วนนี้สีม่วงนะครับ อันนี้สีชมพูนะครับ อันนี้ pink อันนี้ red นะครับ เนี่ย อันนี้ pink purple นี่ green อันนี้ blue นะครับ สีก็มีให้เลือกซื้อหลายหลายสีเลยนะครับ โอเคครับ ส่วนพวกเก้าอี้นี้ก็ซื้อได้นะ Nautical Coach เป็นเก้าอี้นะครับ เก้าอี้ 2,200 กะรัต แต่พวกเก้าอี้พวกอะไรอย่างเงี้ยมันใช้เงินซื้อนะครับ กะรัตซื้อนะครับ ใช้เพชรซื้อ 200 2,200 นะครับ อันนี้ พวกตู้เครื่องประดับอะไรเงี้ย มันใช้เพชรซื้อนะครับ Natural Diver นะครับ Diver อะไรเนี่ย สักอย่างนั่นแหละ 2,200 กะรัตนะครับ อันนี้ใช้เพชรซื้อนะครับ มีอะไรอีก นี่นะครับ ร้านตรงนี้นะครับ คุยกับคนลุงเจ้าของร้าน เดี๋ยวผมขออนุญาตท่านผู้ชมแคปก่อนนะครับ แคปเพื่อทำหน้าปกนะครับ ขออนุญาตนะครับ ชึบโอเค แคปแล้ว ออกไม่ได้ด้วย นี่นะครับ อันนี้ อุ้ยโอ้ย ชนแก้วน้ำ โทษทีท่านผู้ชม ก็ อันนี้นะครับ ก็อันนี้ก็อยู่หน้าร้านแล้วนะครับ โอเคครับ ท่านผู้ชมก็เป็นยังไงกันบ้างครับ วันนี้ผมก็ มารีวิวร้านอัปเดตใหม่นะครับ ตอนช่วงหลังฝนตกนะครับในเกมนะครับ ตอนนี้ฝนก็หยุดตกในเกมแล้วนะครับ ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า บายจ้า ไปแล้วนะครับ วันนี้ผมมารีวิวร้านในนี้ให้ดูนะครับ โอเค ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ